สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ก็พบกับผมนายหินนะครับ กับ Channel หินอินเกมครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Ranking กันนะครับ ก็ ถ้าชนะแมตช์นี้นะครับ ก็สามารถ ขึ้นไปอยู่ Grandmaster หนึ่งนะครับ ในเกม Mobile Legends นะฮะ ก็ มาลุยกันครับผมว่าจะ ดีสักแค่ไหนนะครับ ก็จับคู่กันไปแล้วครับ ได้แล้วนะฮะ ก็ จะมาเล่นฮีโร่ตัวนี้ครับผมเฟย่านะครับ เพราะว่า เล่นฮีโร่ตัวนี้แล้วขึ้น rank ได้ เยอะที่สุดนะฮะ แล้วก็รองลงมาก็คือ ทางด้านราฟาเอลนะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่ใช้บ่อยมากครับ ใช้ประจำเลยนะฮะ ก็จะ skill ปะทะนะครับ ก็จะเป็น skill stun ครับ ส่วน item ครับนี่ครับผมเป็น item ที่ผมเซตไว้นะฮะ ตรง damage jungle นะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยครับผม อย่างที่เห็นนะฮะ อันล่างสุดนะครับ ส่วนเซต Ember นี่ก็เป็นเซตกายภาพนะฮะ เพราะว่า level up ไว้สูงแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง ก็ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะมีมีอาครับ นาน่านะครับ บามอน ยุนเจ้า แล้วก็แฟนนีครับ ส่วนทีมผมนะครับ ก็จะมีครินครับ ราฟาเอลครับ เซเบอร์ เฟย่า แล้วก็บามอนครับผม ก็ช่วงนี้นะครับ อากาศหนาวนะฮะ เพื่อนๆก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม
Welcome to Mobile Legends!
นะฮะอย่าให้เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลกันเลยนะฮะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
ก็
All troops deployed!
ตามสูตรครับผมขั้นแรกนะฮะ เราก็มาดูตัดรูนครับ ก็มีบาร์มอนมาด้วยนี่ก็ค่อนข้างจะสบายนะฮะ ก็เซเบอร์นี่ เป็นงานนะครับ ไปดูตัดรูนนะ บาร์มอนก็โอเคครับ จัดว่าเป็นงาน เหมือนกันครับ เพราะว่าล่าคีปสองตัวนะฮะ ก็ค่อนข้างใช้ได้เลยครับ เนี่ยทางเซเบอร์ก็จะไปตัด ทางด้านรูนนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่น่าจะได้ครับ ก็ น่าจะแก๊งไม่ได้นะครับที่เลนกลาง ทางด้านเฟนนีได้ rune มาก็ได้ rune มาแล้วก็เดินไล่เลยนะครับ ไล่ทำ damage ก่อนเลยครับ ต้นเกมนะ
First blood. You have been slain.
ก็โดนทางด้านเฟนนีครับ นี่ครับผม
Double kill.
เฟนนีเข้ามานะฮะ
Ally slain.
ก็ทางด้านบาร์มอนครับ ก็จัดการไปได้ครับ ก็เมื่อกี้ก็พยายาม เปิดแล้ว burst damage ให้มากที่สุดนะฮะ ก็ รีบไปด้วยครับ ยังไม่ได้มี skill สี่นะฮะ ก็คือ ultimate นั่นเองครับก็ รีบไปก่อนครับ สร้างความได้เปรียบนะฮะ ก็ตายไม่เป็นไรครับ
Killing spree.
แหม จังหวะนี้ฮะ เปิด ulti ไม่ได้ตีนะฮะ ก็ได้ตี creep ไปครับ
Your team destroyed a turret. You have been slain.
ก็พยายามจะ จุกเข้าไปในฟ็อกนะครับก็ไม่ทันครับ
Ally slain.
ตายไปครับ ทางด้าน นี่ครับ
Our turret is under attack.
ก็ ตอนนี้เลนล่างก็ค่อนข้าง ได้เปรียบนะฮะ ดันป้อมแตกไปแล้วนะครับ ก็ ยังคงต่อเนื่องครับผม ยังดันต่อนะฮะ ตอนนี้ทีมเราอยู่ข้างบนสามคนครับ สติ๊กกันนะฮะ ที่เลนบนครับ
You have been slain.
ก็โห
Enemy slain.
เรียบร้อยครับ ทีมเขามาหมดเลยนะฮะสี่คนครับ
Enemy slain.
ก็เมื่อกี้นี้โดนเข้าไปตีป้อมอยู่นะฮะทีนี้โดนทางด้านเฟนนีครับ เข้ามายิ่ง ยืนใกล้กำแพงเท่าไหร่นะฮะก็เสียเปรียบนะฮะเพราะว่าเพนนีนี่สามารถ
Our turret is under attack.
burst damage ใส่ เราได้เยอะมากครับถ้าเขายืนข้างกำแพงนะฮะชิดๆกำแพงนี่
Our turret has been destroyed.
เต็มๆครับบอกเลยนะฮะตอนนี้เขาก็คงจะเข้า กลางครับ
Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Enemy slain.
ทีมเราก็ไปอีกหนึ่งคนครับ
You have slain an enemy. Double kill. Ally slain.
โอ้โห ไม่รอดครับนะฮะ
Triple kill.
ก็ฆ่าไปได้สามตัวครับ แต่ก็ไม่ รอด อยู่ดีนะ
You have been slain.
เพราะว่า เลือดน้อยมากครับ ราฟาเอลก็คงจะฮิวให้เราไม่ไหวนะฮะ สภาพนั้นนะฮะ ก็ต้องตายตามสภาพไปครับนะฮะ เข้าไปเปิดแล้วเพื่อนก็ช่วยเต็มที่แล้วครับ ตอนนี้สกอร์ก็ ค่อนข้างดีครับ แต่รู้สึกว่าสกอร์ตายผมจะเยอะนะฮะ ก็เลนบนน่าจะแตกครับ
Enemy slain. Ally Your team destroyed a turret.
ทางด้านราฟาเอลโดนทางด้านเฟนนีกวดมาครับ
You have slain an enemy. Killing spree. Double kill.
นี่ครับเรียบร้อยครับ
Our turret is under attack.
Ally slain.
มานาหมดครับผมนะฮะจังหวะนี้ครับก็ไม่น่าจะต้องต่อครับ ก็บอกเพื่อนให้กลับก่อนดีกว่าครับ
Initiate retreat.
ก็ทางด้านบาร์มอนเขาไม่ต้องใช้มานานะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ผมนี่มานานะฮะก็ราฟาเอลครับมานานี่สำคัญครับถ้า
Initiate retreat.
เราไม่สามารถปล่อย skill ได้นี่ก็ลำบากครับ นี่เบอร์หลงทางครับ น่าจะเรียบร้อยครับผมนั่นนะครับ
Enemy slain.
<coughs> ขออนุญาตนะครับ ก็มีอาการเจ็บคอนิดๆครับ ก็
Your team destroyed a turret.
ไม่ถึงกับ แย่มากนะก็รอรวบรวมครับผมนะฮะ
Request backup.
ก็คุยกับทีมนะฮะพยายามสื่อสารกันนะครับในการจังหวะเข้านะฮะก็คือจะไม่เข้าพรวดพลาดนะครับ
The enemy has slain Lord.
ยิ่งเราสามารถสื่อสารกับทีมได้มากเท่าไหร่เราก็จะยิ่ง
Mega kill!
โอ้ โหไม่ไหวครับ
Our turret is under attack. Ally slain! Ally Our turret has been destroyed.
นี่ครับเพนนีตายนะฮะเราก็ตายครับ ก็เพื่อนก็ตีป้อมครับนะฮะสบายครับมีรูน
Your team destroyed a turret.
กันป้อมมานะฮะ เรียกรูนเรียกเป็น skill ครับเป็น skill กันป้อมนะเดี๋ยวเราจะลงไปกัน ข้างล่างครับ
Our turret is under attack.
บาร์มอนมาแล้วนะฮะก็ติดตามตามชีวิตครับ รู้สึกว่าทีมเขาจะเกิดหมดแล้วนะฮะก็ตอนนี้ค่อนข้างได้เปรียบเยอะนะฮะทางด้านบาร์มอนก็ item ค่อนข้าง full เลยครับ ตอนนี้ก็ดูกันอยู่ฮะว่าจะเอายังไงนะ
Impossible! Enemy slain. Ally slain!
เนี่ยครับ ได้มาอีกหนึ่งคนนะฮะ ก็สี่คนครับ
Killing spree!
โอ้โห โดน ultimate นะฮะ
Your team destroyed a turret.
ก็ burst ครับ พยายาม burst damage นะฮะ
Initiate retreat.
ให้มากที่สุดครับ ก็ เพื่อนเราไม่มี mana นะฮะ ก็ถอยกันมาครับ
An ally has slain Lord. Enemy slain. Turtle resurrecting soon. Mega kill!
ก็ตอนนี้ฮะ
You have been slain.
ราฟาเอลครับ ฮิว
Enemy slain.
ฮิวทางด้านคลินนะครับ
Ally slain.
นี่ฮะ สามารถ burst damage นะครับ นี่ครับ ไปแล้วครับคลินนิดเดียวครับ
Impossible!
ทีมเราก็ได้รอดด้วยนะฮะ ก็ปล่อยรอดให้ไปตรงกลางนะครับ ก็ทีมเขาตายซี่นะฮะ ยุนจ้าจะเกิดแล้วครับ ก็น่าจะกันได้อยู่ฮะ มีอาก็ของเยอะแล้วนะฮะ ก็ได้อันติเมตขั้นสามแล้วนะฮะ ก็น่าจะต้องหาดักจับนะครับ สักหนึ่งคนนะฮะ ถ้าจับนี่ครับ เจอแล้วฮะ
Enemy has slain Lord. Enemy slain. You have slain an enemy. Ally slain. Double kill.
ก็เลือดไม่มีนะ น่าจะต้องถอยก่อนครับ
Initiate retreat.
เลือดก็ได้พอสมควรนะฮะมานาก็ยังไม่ค่อยมีนะ
Your team destroyed a turret.
ก็ตอนนี้เราก็โยกครับพยายามโยกนะฮะ ก็ใครโดนก็ไปไปซ้อนครับ อือหือเสียดายครับ
Ally slain. Enemy slain. Initiate retreat.
ก็ต้องบอกเพื่อนก่อนนะฮะเราจะกลับอะไรอย่างนี้ฮะถ้าเราไม่บอกนี้เขาอาจจะ คิดว่าเรายังอยู่นะฮะเขาอาจจะตายได้ครับ
Request backup.
<coughs> ก็อีกยี่สิบสี่อีกยี่สิบแบบยี่สิบเอ็ดวิครับหลอดจะเกิดนะก็ แพทใหม่นี้ก็ดีครับมีการบอกเวลาเกิดของ ทางด้านหลอดด้วยนะครับ
Enemy slain. Lord resurrecting soon.
นั่นแหละครับ คือเข้าไปนี่ ลำบากนะฮะติดกำแพงครับ
You have slain an enemy. Monster kill.
นี่ครับตายหมดครับ
Ally slain. Turtle resurrecting soon. Your team destroyed a turret. Initiate Enemy killing spree.
ก็ทีมเรายังไม่กลับนะไม่ยอมถอยนะตายไปหนึ่งคนครับ <coughs> ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่มีอาการไอนะฮะก็ มีอาการคันคอนิดๆครับนะฮะ ก็ไม่เยอะมากครับ
An ally has slain Lord.
แหมติดครับ
The enemy has slain Lord.
นะกระโดดขึ้นไปไม่ได้ครับ
Killing spree! Ally slain! Enemy slain. Double kill.
เนี่ยครับ ก็น่าจะจบครับ
Your team destroyed a turret.
ผมนะฮะ เรียบร้อยครับผม ก็จบไปนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ การเล่นเฟย่านะครับ ก็
Victory!
เดินแก๊งครับค่อนข้างโหดนะฮะ ก็นี่ครับขึ้น Grandmaster หนึ่งแล้ว ก็ เอ็ม วี พี นะครับก็ได้แก่บาร์มอนครับค่าทั้งหมด สกอร์นะครับทั้งหมดก็ สามสิบหกต่อ สิบเก้า ครับบาร์มอนนะครับก็ฆ่าได้ สิบสาม ครับตายสาม แอสซิสต์สิบครับส่วนผมครับฆ่าเก้าตายหกนะครับแอสซิสต์สิบห้าครับ ยุนทางด้านเซเบอร์นะครับฆ่าห้าครับตายเก้าแอสซิสต์หกครับราฟาเอลนะครับฆ่าสองครับไม่ตายเลยนะครับแอสซิสต์สิบห้าครับ ส่วนทางด้านคลินนะครับฆ่าเจ็ดตายหนึ่งแอสซิสต์สิบห้าครับผมก็จบไปนะครับด้วยความสวยงามก็เลยทีเดียวนะ ก็ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับฝากกด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
I was walking with the ghost.